ไปนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
โอเค เป็นไงบ้างคะ
ครับผม
เอาเรื่องนี้เลยค่ะเดบิวต์แล้วค่ะ
อา
อ๋อ่เดบิวต์แล้วเหรอฮะก็
เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
ตอนนี้ ดีใจมากครับผมแบบว่าถือว่าเป็นก้าวเล็กๆในการเป็นศิลปินของผมที่ตอนนี้ก็เพลงแรกก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ไปฟังกันได้ครับชื่อเพลงว่า First Love นะครับผมฟังได้ช่องทาง ดี เอ็ม ดี Music ฮะ
อ่าฮะ
มี เอ็ม วี ด้วยฮะ
อืม
เป็นยังไงบ้างเรา
เป็นยังไงบ้างกับ
พอได้ฟังแล้วพอเพลงปล่อยออกมาแล้ว ตอนนี้เดบิวต์เต็มเต็มตัวแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ความเป็นศิลปิน
ก็ นั่นแหละฮะดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจกับเพลงเพลงนี้มากๆเพราะว่าแบบว่าก็ทำกันอยู่นานพอสมควรนะครับก็พอปล่อยให้ทุกคนออกมาได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับเห็นแบบว่าทุกคนชมว่าแบบเพลงเพราะแบบเสียงดีอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆเลย
อืม
อ่าฮะก็คือพร้อมขึ้นเวทีเลย
พร้อมขึ้นเวทีเลยฮะรองานหน้าเดี๋ยวไปร้องให้ทุกคนฟังเลย
แน่นอนที่สุด
ครับผม
พี่เติ้ลเป็นยังไงบ้างคะฟังเพลงน้องแล้ว
ครับ ฟังแล้วก็เพราะครับจริงๆน้องร้องเพลงอะไรก็เพราะยิ่งเป็นเพลงตัวเองมันก็เพราะเข้าไปอีกแบบคูณสองคูณสามไปเลยใช่แต่ว่าเพลงนี้ก็คือน้องตั้งใจมากครับกับการที่กว่าจะเป็นกว่าจะเป็นเพลงนี้ออกมาคือน้องตั้งใจทุก process เลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนได้แบบเลือกเลยว่าแบบเออเดี๋ยวพี่คนนี้แต่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ เอ่อเรื่องเนื้อร้องอาจจะมีแก้บ้างนิดหน่อยท่อนนู้นท่อนนี้จนถึง เอ็ม วี จนถึงเพลงออกมาคือน้องน้องเต็มที่กับทุก process จริงๆครับก็ยินดีกับน้องครับที่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วคนที่สี่ของ ดี เอ็ม ดี Music อ่
โอ้
ขอบคุณครับ
า
ถ้าให้ spoil หน่อยสิยังไงบ้าง
ใช่เฟิร์ส
spoil น้องหน่อยสิ spoil น้อง spoil ซิงเกิล spoil เพลงอะไรนี้ลูก
จริง
อ่ะอยากฟังพี่เติ้ลร้องเนี่ยได้ไหมล่ะนิดนึงได้ไหม
ฟังมาหลายรอบแล้วลองร้องสักท่อน
เออเธอต้อง ได้
นิด
หนึ่ง
นะ
นึงได้ไหมล่ะ
ไม่จริงๆอะอยากร้องกับน้องได้ไหมเพราะว่าจริงๆเราน้องอะร้องเพราะอยู่แล้วเราก็ไม่อยากไปร้องแบบเออต้นฉบับร้องดีอยู่แล้วร้องเนี่ยมันจะ
ไม่พี่เติ้ลร้องเพราะกว่าอีก
อ่ะร้องร้องร้องด้วยกันร้องด้วยกันร้องด้วยกัน
ท่อนไหน
ห้าสี่สามพี่ได้จังหวะไหม
ท่อนฮุกท่อนฮุกเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสามก็เธอคือ first one คนเดียวในใจฉันก็เธอคือ
คนเดียวในใจฉัน
first one my only one ก็มีเธอและอยู่ข้างข้างกันทำให้รู้ว่าฉัน
My only one ก็มีเธอ อยู่ข้างกันเธอ ให้รู้ว่าฉันโชคดีมากแค่ไหน คนแรกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย
คนแรกที่ทำให้หวั่นไหว รู้ไหม เธอคือคนแรกที่ทำให้รักฉันหมดทั้งหัวใจ
ทั้ง
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่ว่า เอ็มวี นี่คือเห็นว่ามีแบบว่า อะไรนะ คนแต่งผมเข้าไปแบบจัดเซตเป็นคนพิเศษจ้างมานะ
อ๋อเขาไปอันนั้นเป็นในไลฟ์ใช่ไหมในไลฟ์แบบว่า
ในไลฟ์ในไลฟ์ก่อนก่อนที่จะ
ก่อน
ถึงเวลาปล่อยเพลงนะจะมี
ใช่ฮะเป็นไลฟ์แบบว่า แบบว่ามาเตรียมตัว
ไลฟ์เป็นตัว
ไลฟ์เตรียมตัวฟังเฉยๆฮะ
แล้ววันนั้นเราอยู่ด้วยกันพอดีเราก็แบบจริงๆวันนั้นอะเราเลิกกองก่อนแล้วเราก็น้องก็มีไปไลฟ์ต่อเราก็อ่าไปให้กำลังใจน้องเพราะว่าเป็นผลงานชิ้นแรกเพลงผลงานเพลงแบบซิงเกิลของตัวเองชิ้นแรกก็อยากให้กำลังใจทุกๆช่วงเวลาที่แบบเออน้องได้ได้ได้อยู่ตรงนั้น
พี่เติ้ลฟังไปกี่รอบแล้วคะ ดู เอ็ม วี ไปกี่รอบแล้ว
เอ็ม วี อะเพิ่งเคยเห็นพร้อมทุกคนแต่ว่าเพลงก็แอบฟังมาหลายรอบแล้วฮะก็ฟังว่าเออ
ฟังหลายเวอร์ชันแล้วด้วยพี่เติ้ลอ่ะ <laughs> อ่า
ฟังหลายเวอร์ชันหลายเวอร์ชันใช่ เพราะเพราะเพราะทุกคน
เป็นคนแรกที่ได้ฟังเลยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาส่งมาให้คนอื่นเช็คหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่ไม่ได้ส่งให้ใครเลยครับส่งให้พี่เติ้ลคน
อ๋อ
ก็คือส่งให้พี่เติ้ลคนเดียว
เดียวแต่ว่า ใช่คนที่ได้ฟังก็มีแค่พี่นัทผู้จัดการเนี่ยแล้วก็มีพี่เติ้ลนี่แหละฮะ
อืม
อ่า
ครับผม
งั้นเดี๋ยวชวนให้แฟนๆมาดู เอ็ม วี หน่อยไหมคะ จะได้แบบว่าวิ่งถึงหลักแสนหลักล้าน
อืม ใช่
อุ้ย
ออนอน
อุ้ยอะไรอ่ะน้ำปิงจะยิงมาปะ หรือ
<laughs>
อ่ะออนอนหน่อยแบบ
ยังไงนะ
อันอ้อนหน่อยอันอ้อนหน่อย
ครับผมก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวกันได้นะครับผมหรือว่าไปดู เอ็ม วี กันได้ดูหลายๆรอบก็ได้ครับผมก็ ไม่ต้องดูก็ได้ครับเปิดทิ้งไว้แล้วฟังเพลงก็ได้ครับผมก็
โอ้
ฝากด้วยครับ
ย ไม่
สงกรานต์จะได้ฟังไหมสงกรานต์จะได้ฟังไหม
สงกรานต์น่าจะได้ฟังได้ฟังแน่นอนนะฮะ
<laughs> สงกรานต์ได้ฟังไหม อ่าเขาเตรียมร้องแล้ว
หรือถ้าใครไม่ว่างไปฟังที่งานนี้ก็สามารถเปิดฟังได้ครับผม
เออ
อ๋อร้องด้วยกันเลยใช่แบบขึ้นเวทีพร้อมกันเลย
ลองคู่เลย
ร้องได้เลยครับร้องได้เลย
เรา spoil เพลงกันเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปถึงเพลงพี่เติ้ลก็กำลังจะมาเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ตอนนี้คือเพลงน้อง
เรามีไหมต้นตอนนี้เพลงหรือว่าเราจะจะทำอยู่ไหมมี plan จะทำไหมเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อัน เพลงเหรอฮะซิงเกิลใช่ไหมอันนี้ต้องรอถามพี่ออฟครับว่าว่าว่ามี
เออ
plan ยังไงแต่จริงๆก็มีคุยกันบ้างครับว่าเออยังไงอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ต้องรอ
ยังไง ยังไง
ต้องรอทาง รอทางพี่ออฟแต่
หมายถึงว่าบอกได้ตอนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่เรามีโอกาสจะได้ทำไหมอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็แบบเออโฟกัสที่เพลงของน้องเพราะว่าคืออยากให้ทุกคนแบบฟังเพลงน้องจริงเพราะว่าเพราะจริงๆถ้าฟังครั้งแรกแล้วอะยังไงก็ต้องฟังครั้งที่สองครั้งที่สามเราก็ต้องโหลดติดเครื่องไว้แน่นอนเออติดแอปพลิเคชันไว้มันต้องมีมันต้องมี
อ่า ให้ถึงแสนวิวไวๆเดี๋ยวพี่เติ้ลมีรางวัล
สิบ สิบล้านวิวแสนแสนวิวล้านวิวต้องมาเนาะ
ล้านวิวแสนวิวล้านวิวสิบล้านวิวไปเลยมัน
โอ้ยสาธุ
mass เลย
อ่าสงกรานต์พาไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
มี plan ไหมฮะ
ส่งงานไปเที่ยวไหน
สงกรานต์ตอนตอนนี้มีมีงานนะฮะมีงาน
อ่าก็ทำงานด้วยกันครับแล้วก็คิดอยู่ว่าจะน่าจะปีที่แล้วอ่ะไม่ได้เล่นด้วยกันเพราะปีที่แล้วน้องไม่สบายปีนี้ถ้าว่างก็เดี๋ยวจะชวนกันไปเล่น
ใช่ฮะ อ่า ใช่
ใช่แต่ว่าที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะ
โอเค โอเคเนาะโอเคค่ะ
ฮะ ครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ